ยังไงพวกเราก็ไม่จ่ายหรอกนะ ถ้าคุณมีปัญหามากเนี่ย ฉันจะบอกคนในกลุ่ม ให้แบนร้านคุณให้หมดเลย
ถ้าไม่รู้ฉันจะสอนนะ คนที่มารีวิวให้อ่ะ เราต้อง support เขา ไม่ใช่มาเก็บเงินแบบนี้
แก นี่เรามาผิดร้านหรือเปล่าเนี่ย
ฉันก็ว่างั้นแหละ ทำไมร้านเป็นเงี้ย
โอ้ยแกดูทางสิ
โอ้ย
แน่ใจนะว่าร้านนี้อะ รองเท้าฉัน
อีกอะ อี
เฮ้ยแก โอ้ยรอดมาแล้วอะ
โอ๊ย
ทำไมทางเข้ามันลำบากขนาดนี้เนี่ย
ร้านอะไรวะเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว
โอ๊ย ทำไมเดินลำบากอย่างนี้เนี่ย
โอ้ยแก โอ๊ย
สวัสดีค่ะ อันนี้ใช่ทีมรีวิวหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เราเป็นนักรีวิวจากกลุ่มคนรักยำ ไม่ทราบว่าทางร้านนี่ได้จัดโต๊ะให้เรายังคะ
จัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเชิญทางนู้นเลยนะคะ
แกเข้าไป
ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวโต๊ะนี้พี่ดูแลเอง
อ๋อได้ครับ
ครับ
ทำไมมันร้อนแบบนี้เนี่ย
โทษนะคะ ที่ร้านนี่มีพัดลมไหมอ่ะ ตรงนี้ร้อนมากเลยอ่ะ
อ๋อไม่มีอะค่ะ พอดีว่าร้านเราขายบรรยากาศสไตล์ธรรมชาติ ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ
ขายบรรยากาศธรรมชาติอะไร ฉันร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
จริง สภาพเอาอะไรมาธรรมชาติก่อน
แต่ก็ช่างเถอะ รีบๆรีวิว จะได้รีบๆกลับ
น้ำค่ะ
นี่ค่ะ Gift Voucher
Gift voucher นี้ทางร้านจะจัดเป็นเมนู signature ของทางร้านให้นะคะ จะมียำปลาหมึก ยำกุ้งสด และก็ยำวุ้นเส้นนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ขอสั่งเพิ่มหน่อยนะ อืม งั้นเอาเป็นยำปลาหมึก ยำหอย แล้วก็ อืม ยำแซลมอนละกันค่ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
นี่แก มันต้องสั่งแบบนี้ ถ้าเรามารีวิวฟรีนะ สั่งแพงๆไปเลย จะได้คุ้มเรา
เยี่ยมไปเลยจ้ะ เก๋มันเลิศ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่นี่เลยค่ะ นี่ร้านมิสซิสยำปากระเบิดค่ะ เรามาดูหน้าตายำของร้านนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ นี่ เป็นไงบ้างคะ อดใจไม่ไหวแล้วทุกคน เราไปกินกันเลยดีกว่าค่ะ นี่โหเนื้อดีมากทุกคน กินแล้วนะคะ อืม ทุกคนคะ อร่อยมากค่ะทุกคน ถ้าอยากมาลองนะคะทุกคน ร้านนี้เลยค่ะ มิสซิสยำปากระเบิด ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
Professional จริง
เลิศไหมล่ะ
เรียบร้อยแล้วแก ถึงเวลาของเราแล้วแหละ
ไปสิจ๊ะ
อืม
อืม อร่อยนะแก
อันนี้เหรอ
อืม
เดี๋ยวชิมก่อน
ดูสิ
อืม น้ำยำดีมาก
อิ่มมากเลยอะ เรากลับกันเลยไหม
อิ่มแล้วก็กลับสิ รออะไรล่ะ
เออ เรารีวิวให้เสร็จแล้วนะคะ
อาหารเป็นยังไงบ้างคะ
ยำอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพวกเราอ่ะจะเขียนรีวิวให้อย่างดีเลยนะคะ
อืมได้เลยค่ะ เออเดี๋ยวค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้ายังไม่ได้จ่ายเงินค่าอาหารเลยนะคะ
จ่ายเงินอะไรอะคะ นี่พวกฉันมารีวิวให้ฟรีนะ จะให้จ่ายตังค์ได้ยังไงอะ gift voucher ก็ให้ไปแล้วนี่
อ๋อ คือ gift voucher ที่ลูกค้าให้มาค่ะ จะเป็นแค่สามเมนูแรกนะคะ ส่วนเมนูที่คุณลูกค้าสั่งเพิ่มอีกสามเมนู ทางร้านขอคิดราคาปกตินะคะ
เอ้า เราก็แจ้งทางร้านไปแล้วนี่คะ ว่าจะใช้ gift voucher สองใบ
นี่ทางร้านไม่ได้ตรวจสอบเหรอคะ ถ้าไม่เชื่อเนี่ย ก็ดูในแชทสิคะ
แต่คุณลูกค้าให้ gift voucher มาแค่หนึ่งใบนะคะ เราก็คิดให้ได้แค่หนึ่งสิทธิ์ค่ะ
นี่คุณ คุณรู้ไหมว่าพวกฉันเป็นใคร พวกฉันเป็นคนดูแลกลุ่มคนรักยำ มีสมาชิกติดตามทั่วประเทศ แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันสามารถทำให้ร้านไหนขายดี หรือร้านไหนเจ๊ง ก็ได้ทั้งนั้นนะ แล้วอีกอย่าง ร้านเล็กๆแบบเนี้ย เราไม่รับรีวิวให้ด้วยซ้ำ
ใช่ อุตส่าห์มารีวิวให้ฟรียังจะมาคิดเงินอีก ส่วนตัวชอบกินยำหรอกนะ ถึงได้มารีวิวให้เนี่ย
แต่คุณลูกค้าเอา gift voucher มาให้ไม่ครบแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะคะ
นี่คุณไม่รู้จริงเหรอ ว่าถ้ามีคนมารีวิวให้แบบเนี้ย ต้องทำยังไง ถ้าไม่รู้ฉันจะสอนนะ คนที่มารีวิวให้อ่ะ เราต้อง support เขา ต้องดูแลเขา ไม่ใช่มาเก็บเงินแบบนี้ ทำแบบนี้ใครจะอยากรีวิวให้อีกวะ
ยังไงพวกเราก็ไม่จ่ายหรอกนะ ถ้าคุณมีปัญหามากเนี่ย ฉันจะบอกคนในกลุ่ม ให้แบนร้านคุณให้หมดเลย
อย่าแบนร้านฉันเลยนะคะ เอาเป็นว่าอาหารมื้อนี้ฉันให้พวกคุณทานฟรีก็ได้ค่ะ
ก็แค่เนี้ย
ไปเถอะ
มารีวิวแล้วทำแบบเนี้ย ก็รอดูแล้วกันว่าใครจะโดนแบน
เยลลี่
หึ
ช่วงเนี้ยไม่มีร้านไหนติดต่อให้เราไปรีวิวบ้างเลยเหรอ ฉันอยากกินของฟรีอีกอะ
เดี๋ยวฉันดูในกลุ่มก่อนนะว่ามีร้านไหนน่าไปบ้างเฮ้ยทำไมฉันโดนลบออกจากกลุ่มอ่ะ
ฮะ
แกดูของแกดิ
ฉันก็โดนลบเหมือนกันอะ
เฮ้ยโดนยกเลิกงานรีวิวหมดเลยอ่ะ
ฮะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แกดูนี่สิ
เฮ้ย
คุณไม่รู้จริงเหรอ ว่าถ้ามีคนมารีวิวให้อ่ะ ต้องทำยังไง ไม่ใช่มาคิดเงินแบบนี้
เยลลี่ ฉันว่าสิ่งที่เราทำมันก็ไม่ถูกเลยเนอะ เราโทรไปขอโทษร้านยำกันเถอะ
สวัสดีค่ะเราเป็นนักรีวิวกลุ่มที่ไปรีวิวให้วันนั้นนะคะคือทางเราอยากจะขอโทษนะคะกับเรื่องที่เกิดขึ้นเราไม่น่าทำแบบนั้นกับทางร้านเลยอะค่ะ แล้วตอนนี้ เราก็ได้รับโทษ จากสิ่งที่เราทำลงไปแล้วอะค่ะ ที่เราโทรมาวันนี้ เราไม่ได้อยากจะให้ทางร้าน หรือทางสังคม ให้อภัยเราหรอกนะคะ เราแค่อยากจะขอโทษจากใจจริง เราขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันดีใจนะคะที่ทางคุณติดต่อเรามา ฉันเองอ่ะก็ไม่ได้กะจะเอาเรื่องตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ฉันก็ต้องขอขอบคุณพวกคุณนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ มีคนสนใจมาก ทำให้กลุ่มรีวิวคนอื่นอ่ะ รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไป ถ้ายังอยากอยู่ในสายอาชีพนี้
ค่ะ ขอโทษจริงๆนะคะ
ยำอะไรของเจ๊เนี่ย อร่อยมาก เอามาอีกสอง
ได้จ้ารอแป๊บนึงนะจ๊ะ
มึง สั่งมามาเยอะแยะวะ เจ๊ เอามาสาม
ได้จ้ารอแป๊บนึงนะคะ
สามอย่างนั้นเหรอ เจ๊ เอามาห้าเลยเหมือนเดิม
ได้จ้ารอแป๊บนึงนะจ๊ะคิวเยอะมากเลยทำไม่ทันเลย
แม่ค้าคะ เมื่อไหร่ยำทะเลจะได้อะคะ
ได้แล้วจ้าเดี๋ยวรอให้น้องไปเสิร์ฟแป๊บนึงนะคะ
เรามา
อ่ะเอาใหม่
เราเป็นทีมเราไม่ได้
เราเป็นทีม อเวนเจอร์
อะไร ยืนยิ้มอย่างเดียวเลย ยืนยิ้มอย่างเดียวเลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านนี้เลยค่ะ นี่
ไปทางโทษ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 